3 2 1 3 2 1 3 2 1เย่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  โอเคโอเค ไปแกะได้เลยค่ะแกะเลยพี่ต้นใหม่เป็นของน้องภพ โอ้ยมึนไปหมดเลยไม่ทันเลย นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคุณยายแล้วนะคะ ทักทายเพื่อนๆหน่อยนี่นะคะของขวัญที่เราไปซื้อมาเมื่อวานเนี่ยเราห่อกันแล้วนะคะเนี่ยของน้องภพของพี่ธัญญานี่เอามาจับ กับ พี่เค้กพี่ครีมแล้วก็เด็กๆอีกนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับของขวัญกันที่บ้านคุณยายนะคะโอ้ยนี่ เอาละเมนูของกินเล่นของเด็กๆเริ่มมาแล้วนะคะ ตอนนี้มีปูอัดมาแล้วดัดแปลงสระว่ายน้ำเอามาเป็นที่เล่น <laughs> เด็กๆเล่นรอกันสนุกสนานเลยนะเดี๋ยวเรามากินเลี้ยงปีใหม่กันที่นี่นะคะ โอ้ตอนนี้ไก่ทอดก็มาเสร็จอีกจานหนึ่งแล้วนะโอ้ของกินเริ่มมาเยอะแล้ววันนี้เราเตรียมน้ำอัดลมมานี่1ลังเลยนะคะทุกสีเลยนะวันนี้นะเด็กๆกินกันสนุกสนานโอ้โหวงนี้ก็กำลัง ป๊าอันนี้ฮักเก๋าเอาแล้วจะนึ่งแล้วมีเฟรนช์ฟราย มีชีสบอลด้วยมา คุณยาย โอ้โหคุณยายตั้งอะไรนะตั้งครก <laughs> ตั้งครกแล้วแม่ค้าส้มตำเก่า แม่ค้าส้มตำเก่าเอาแล้วตั้งครกแล้วนะคะตำแล้วค่ะ ออกมาแซ่บแน่ๆเด็กๆมีส้มตำกินแล้วนะวันนี้ อ้าวขนมจีบมาอีกโอ้ยวันนี้อิ่มหมีพี่มันเด็กๆเนี่ยของคุณยายเริ่มลงครกแล้ว ขายจนต้องวิ่งหนีลูกค้า ดูดิอร่อยจัดเนี่ยลูกค้าแบบติดกันขนาดนั้นเลย แม่หลายสิบปีตอนเป็นสาว <laughs> แม่ค้าน้ำตกส้มตำน้ำตก โอ้น้องภพเล่นอะไรครับ เล่นเล่นเล่น เล่นโหมดอ๋อเอาโหมดรถบังคับเหรอโอ้ที่เล่นตรงนี้นี่สุดยอดเลยนะเนี่ย นี่ปูอัดเสร็จแล้วนะคะไก่ทอดก็เสร็จแล้ว เฟรนช์ฟรายกับชีสบอลกำลังลงมีฮะเก๋ากับขนมจีบก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ โอ้ขนมเยอะแยะเลย จะกินกันหมดไหมเนี่ยเด็กมีอยู่แค่นี้
เดี๋ยวจะมีคนมาอีกค่ะ
ใครคะ
มิวมิวค่ะเดี๋ยวจะมา
อ๋อ ปีจีจี้ด้วยอ๋อ โอ้นี่ตำถั่ว ตำถั่วฝักยาวนะคะเรียบร้อยส้มตำเสร็จแล้วอ้าวเชฟก็กำลังนึ่งติ่มซำอยู่นะคะมีฮักเก๋ามีขนมจีบนึ่งติ่มซำ โอ้อันนี้อีกครกหนึ่งนะคะคุณยายเสร็จแล้ว ตอนนี้ลูกชิ้น Angry Bird ของเราเสร็จแล้วโอ้มันกัดโหมันไปแล้วเหรอ น้องภพมากินมากี้เบิร์ดนี่เห็นไหม ลูกชิ้นกี้เบิร์ด อีเบิร์ด นี่มันมี3สี อร่อยไหมคะ น้องภพอร่อยไหมลูก ไปแล้วอ้าวตอนนี้นะคะก็เป็นยำวุ้นเส้นหมูสับแล้วนะ โหเมนูวันนี้เราเยอะมากเลยนะหลายอย่าง หน้าตาน่าอร่อยจังเลย คุณป้ากำลังยำต้นสักขึ้นหัวแล้วนะคะนี่ แม่ครัวหัวป่า โอ้ชิมแล้วชิมแล้วเดี๋ยวพ่อครัวกำลังจะลงอันนี้อะไรคะ
น้ำมัน
จะทำอะไรคะเมนู
อ๋อ ชีสบอลครับ
ชีสบอล เหรอเฟรนช์ฟรายด้วยไหม
เป็นไฟรายด้วย
โอ้โอเคชีสบอลกับเฟรนช์ฟรายนี่วัตถุดิบอยู่ข้างล่าง นี่นะคะเล่นอะไรครับ โฟม แกะโฟมเล่นเหรอโอ้ยเด็กๆก็เล่นกันใหญ่เลยโอ้โหลูกชิ้น Angry Bird ใกล้หมดแล้ว กินเลยกินกี้เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด โอ้น้องภพกินลูกชิ้น Angry Bird นะคะ โอ้โห เอาเด็กๆกินกันอิ่มหรือยังคะไปกินอีกเรื่อยๆเลยลูกเดี๋ยวมีเฟรนช์ฟรายชีสบอลมาอีกนะเดี๋ยวมีลูกชิ้นมีฮอทดอกไส้กรอกโอ้ยเต็มเลย <laughs> อม น้องภพกิน อร่อยอร่อยอร่อย นี่เฟรนช์ฟรายได้แล้วว้าวอุ้ยกำลังเหลืองเลย โอ้โห โอ้โห อุ้ยโอ้พอลงไปแล้วมันอย่างนี้เลยเนาะเหมือนน้ำมันท่วมใช่ไหมแล้วถ้ามันได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไป ให้เด็กๆกินเนาะ วันนี้เด็กๆลาบปากอร่อยเลยว้าวมาแล้ว โอ้ยดูสิคะทุกคนน่ากินไหม ชีสบอลเหลืองอลามฉางฉางฉางเลย
นี่ อันนี้ต่อเลย
อ๋อใช่เพราะน้ำมันมันได้อยู่ความร้อนเนาะประหยัดแก๊สประหยัดพลังงานนะลงเลย
ใช่ใช่
เฟรนช์ฟรายกระเด็นกระเด็นเดี๋ยวจะให้เด็กไปทดสอบนะคะว่ายืดจริงอย่างที่เชฟการันตีไว้ไหม นี่ตอนนี้นะคะเราจะมีอาสาสมัครนะคะเด็ก2คนนะคะมา test ชีสบอลว่ามันยืดจริงๆอย่างที่เชฟการันตีไหม
มา
มาทางนี้เลย
คนละลูกเลย
ไอตัวนี้ด้วยไหมลูกตัวนี้ด้วยมา
นี่
โอ้นี่การันตีว่ายืดจริงๆ โอ้โหยืดจริงๆด้วยแสดงว่าเชฟไม่ขี้โม้
อร่อยอ่ะ ข้างในอร่อยเลย
โอ้อร่อยใช่ไหม
อร่อย
เป็นไงป้า
อร่อยมาก
นู่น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 คุณยายยืดให้ดูโอ้โห นี่คุณยายใส่ยูนิฟอร์มใช่ไหมคะเนี่ย แม่ อ้าวขาดซะแล้วโอ้มันก็ยืดแหละยืดแหละ
กว่ากล้องจะหันมา
กว่ากล้องจะหันมาหนูยืดรอนานแล้ว ไปตั้งโต๊ะเลยปะ จะได้ทันตั้งโต๊ะไหมจะหมดแล้ว <laughs> ชิมคนละลูกโอเคสรุปว่าการันตีว่าอร่อยนะคะชีสบอล
อร่อยค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมอ้าวเชฟอย่าลืมเฟรนช์ฟรายในหม้อนะคะโอ้ความอลหม่านปั่นป่วนเกิดขึ้นที่บ้านยายนะวันนี้ มาเล่นบ้านยายกันมา อลหม่านมาป่วนกันที่นี่นี่ก็วางกรรไกรจากตัดผ้ามาเป็นแม่ค้าส้มตำนะคะวันนี้เฉพาะปีใหม่พิเศษไหนเอาถาดชีสบอลมากันยังมาแล้วมานี่นี่นี่มากินด้วยกันเลย ว้าว โหวันนี้เด็กๆอร่อยกันเลย มาเฟรนช์ฟรายมาแล้วค่ะเด็กๆแต่ยังร้อนอยู่แป๊บนึง เอเคค่ะ
เดียวลูกอันไหนอันไหนอันไหน
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาจับฉลากของขวัญแล้วนะนี่ของขวัญของเรา
โอ้แถว นี้เลยใครได้เบอร์เลยหยิบเอาเล
เดี๋ยวเปิดดูได้เบอร์อะไรนี่
ย ค่ะ
จับฉลากอ้าวแล้วต้นคริสต์มาสอะไม่ดึงสอยดาวต้นคริสต์มาสเหรอ
ไม่ได้ห้อยไว้
จับตรงนี้เลย จับฉลากแลกของขวัญ
การจับใบเดียว
ของตัวเอง
กัน
นะคะ
เอามาเปลี่ยนใหม่ก็ได้มา
ถ้าได้ของตัวเองเปลี่ยนลูกได้ของตัวเองเปลี่ยน
จะเอาไหมล่ะของตัวเองอ่ะ ม่อนอยากได้ของตัวเอง
มองอยากได้
อ่ะ
ต้องได้ของคนอื่นลูกแลกกัน
อ้าวแล้วน้องวีกับพี่วีก่อนพี่วีให้พี่วี
พี่วิกเอาน้องภพอ่ะ
น้องภพจับ
พี่พลจับยัง
แล้วจับแล้ว
อ๋อพี่พลจับแล้วยายจับยังพลอันนี้ของน้องภพน้องภพได้เบอร์
เบอร์หนึ่ง
1เอา
แล้วก็เราโอละหมาดละอ่ะ
เย้นี่น้องภพได้อันนี
นี่น้องภพถือน้องภพถือ้โอ้ย
้ เย น้องภพได้อันนี้เย้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาได้อะไรกันบ้างได้อะไรกันบ้าง
ไปเลย
ได้สี่
อ๋อเลข4ธัญญาได้เบอร์นี้
เบอร์ 10
โปโยลูกโปโยได้ของป๊าป๊า เอาซีวิกอะลูกซีวิกได้ของพี่พลนี่ลูกอันนี้แหละได้ของน้องภพพี่ต้นใหม่ได้ของน้องภพ โอ้ยมึนไปหมดเลยไม่ทันเลย3 2 1 3 2 1 3 2 1เย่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  โอเคโอเคไปแกะได้เลยค่ะแกะเลย อุ้ยนี่ของบ้านเรานะคะนี่ของบ้านเราแล้วก็ของพี่ธัญญาอีก1กล่องเป็น5นี่ของบ้านเราโอ้โหความอลหม่านเอาแล้วแกะของขวัญแล้วนะโอ้ยเด็กๆเด็กๆเด็กๆโอ้ได้อะไรกันบ้างได้อะไรกันบ้าง
ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ
น่ารักจังเลย
ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ
แกะเลยไหมลูกแกะเลยไหม
อันนี้ของประโยชน์
โอ้โห บ้านนี้ได้เนาะขนมขนม
ขนมเอาไปกินที่บ้าน
<laughs> อุ้ยต้นใหม่ได้อันนี้เหรอโอ้ โอ้โห อ้าวเฮ้ยน้องภพ ของพี่ ของพี่เขา
ของเรามี
อุ้ย
ของพี่เขา
อันนี้ของใครอ๋อธัญญาได้เอลเซ่โอ้โหเด็กๆแกะกันใหญ่เลย
ใหม่ได้อะไรอ่ะ
ไหนดูสิเฮ้ยต้นใหม่ลองควักสิลูกมันมีอะไรอีกไหม
ได้ไข่อ่ะ
อยากรู้อยากรู้รีวิวให้เพื่อนๆดูหน่อยมีอะไรมั่ง
อ่ะน้องแกะดิอุ้ย
โอ้โหนี่ไข่นี้นะเป็นไข่ไดโนเสาร์โอ้ยมีสองแถวโอ้เป็นไข่ทั้งนั้นเลย
แกะ เฮ้ยนี่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
นี่ได้อะไรได้อะไร <laughs> ลูกบอล <laughs> ไหนอันนี้ของรักษาเหรอลูกเอ้ยไม่ใช่ของวุ มาอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรคืออะไร
คืออะไร
คืออะไร
อุปกรณ์การเรียนหรือ
อ้าว
อ๋อแปรงฟัน
เปล่า อ๋อแปรงฟัน
ไม่เปิดไม่
อันนี้ของน้องภพ
เปิดไม่
ของน้องภพของน้องภพ
แทนแทนแทน
อ๋ออันนี้ต้นใหม่ได้นี่เหรอ นึกว่าจะเป็นขนมเปี๊ยะตอนแรก โอ้นี่ของป้ายุ้ยเหรอ
ของได้ของใครเนี่ย
โอ้เอาแกะแกะแกะ เฮ้ยมีของพิเศษ ตอนนี้มีรางวัลพิเศษด้วยนะ
ใครได้รางวัลพิเศษด้วย
ใช่ใช่ มีขนมมีของเล่นพิเศษด้วย
ฮะ หนูใครได้อ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรออีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
รางวัลพิเศษ
กินใหญ่เลย
น้ำ
แลกกันได้นะลูกใครไม่อยากได้อะไรก็แลกกันไป มีตุ๊กตาด้วย
อุ้ยมีอันเดียว
มีอันเดียว <laughs> มีอันเดียว
อุ้ยมีสองอัน
เอามีกระเป๋าโอ้ นี่อันนี้เป็นรางวัลพิเศษนะคะเป็นของขวัญวัน ปีใหม่ ให้หลานๆให้เด็กๆมีหมอนด้วย
เดียวเดียว
ครบยังเดี๋ยว
หมอนขอนไม้
ก็เช็ดขึ้น
เดี๋ยวเราจะมาจับกันอีกรอบหนึ่ง
ใจเย็น ที่
พร้อมยังอันนี้เป็น
อยากได้
จับของขวัญรอบพิเศษนะโอ้
มา
โอเค
10
เอาพร้อมพร้อมเอาเด็กๆมาจับเร็ว เร็วมาเร็วมาเร็วทีละคนลูกเอาใครก่อนก็ได้ลูก
เอาเลี้ยง
นี่พี่จีจี้ก่อน
ไหนดูที่ไหน
จีจี้ไหนเลขอะไรเลขอะไร
เลขอะไรคะ เฮ้ยเลข9 เฮ้ย
จีจี้ได้เลข9ไหนไหนดูไหนหนูรู้จักเลข9ไหมโอ้
ได้เงิน
ได้ตังค์อีกแล้วอ่ะโอ้โห ม่อนเลขอะไรคะม่อนได้เลขอะไรลูกเลข 1ไหนหนึ่งไหนหนึ่ง
เลข 1
หมอนขอนไม้ หมอนขอนไม้ อันนี้อะไรพี่รักษาได้อะไร
โอ
เอ้ยโอ้โหเฮ้ยเหมาะว่ะเหมาะว่ะ
้
เออเหมาะเธอ
เอ ออย่าบอกนะเดี๋ยวพี่ซีวิกจะได้อันนี้นะ
หวาน
เหมาะ
แหววเลยเหรอ
หวานแหววมาก
สอง
เลข2 นูนหมอน
สองสองไหนเอาหมอนโอโยบอกเฮ้ยมันคุ้นๆนะเนี่ยหนูว่าหนูก็มีนะเนี่ย
ที่บ้านกาแฟ ใหญ่ได้ สาม ใหญ่ได้
เออ
โอ้
อ๋อได้กระเป๋ากุญแจ เอาไปทำไมเนี่ย ธัญญาไปทำไม
ใหญ่ได้
อันนี้อะไรพี่หมิวมิวได้เลข5หมอน
ห้า
ภาษาลูกเฮ้ยพี่ <laughs> ซีวิก เอาจริงด้วยนะเนาะจริงด้วยนะเนาะโอ้โหนานุชทำนายถูกมาก <laughs> อุ้ยก็คือให้น้อง2 อันใช่ไหมลูกหรือหนูจะใช้เองครับ หนูจะเอานี้เหรอ พี่จิ๊บ
เลขหกนี่ต้นใหม่ต้นใหม่ได้เลขหก
อ้าวโอ้โหตอนใหม่ได้แจ็คพอตเลยอ่ะโอ้โห เนี่ยสุดยอด
หมดยัง
ว้าว
หมดแล้วเนาะ
อันนี้อยากได้แลกกันนะอันนี้หนูอยากได้เป่าใช่ไหมลูกโกโยกน้องรัศาอยากได้เขียงนะเอาไปเลยลูกอ่ะแลกกันแลกกัน แลกกันแลกกัน โอเคโอเค โอ้โห work สบายโอ้โหเป็นไงเท่ว่ะเท่ว่ะ ตอนนี้ครัวเปิดแล้วนะคะ เมนูถัดไปจะเป็นลูกชิ้น อันนี้ยอไก่ไส้หมึก ก็ ฮอทดอก ชิ้นปลานี่ เมนูต่อไปเราจะปิ้งนะคะ เตาพร้อม ยังไม่ได้ก่อไฟ อู้มาแล้วทีมก่อไฟ แม่ครัวที่นี่ ครัวเปิดแล้วนะครับ <laughs> จัด
ยังไม่ได้ปิดเลยเปิดแล้ว
ยังไม่ทันได้ปิด